NCL ครับ บริษัท NCL International Logistics จำกัดมหาชน Logistics เหรอ เป็นผู้ให้บริการจัดการระบบโลจิสติกส์ครบวงจร NCL ครับ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ รายย่อยถือ 35% รายใหญ่ เป็นบริษัทแล้วก็เป็นบุคคลนะครับ เป็นกลุ่มเจ้าของและเครือญาติ นามสกุลเดียวซ้ำๆเยอะเลยนะ งบการเงิน NCL ครับ หนี้สิน 480 ล้านนะ สินทรัพย์รวม 757 ล้าน หนี้เริ่มเยอะนะครับ กำไร ติดลบ 7 ล้าน กำไร 3 ล้าน กำไร 11 ล้าน ติดลบ 26 ล้าน กำไรยัง ไม่ค่อยสวยครับ ไม่ค่อยสวยนะ เดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกนะครับ และหนี้เยอะด้วยนะครับ ปันผลไม่ค่อยมีด้วยนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ในด้านงบนะครับ ดูกราฟ NCL ครับ ราคาปัจจุบันบาท 53 สตางค์ ราคาเส้น200วัน 92 สตางค์ มองแบบนี้ก็ขาขึ้นนะครับ ดูภาพรวมก่อน โห NCL เข้าตลาดมา กลางปี 2014-2015 ครับ สร้างราคาอันโหดร้าย ไว้ที่ 7 บาท งามไส้ ปรับฐาน เพิ่งมาปรับปีนี้ครับ 52 สตางค์นะ นี่ ไอตระกูลหุ้น IPO มันต้องลงแบบนี้นะ ลงแบบนี้นะ ใจขาด ลงใจขาด เอาของฉันคืนมา ฮ่าฮ่าฮ่า ตีเส้นเทรนเส้นกดจาก 7 บาทลงมา 52 สตางค์ครับ ปรับเป็น day จัดทรงเส้นก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ NCL ครับ เส้นเทรนเส้นกดบอกว่า โอ้ยเป็นขาขึ้นแต่ตรงนี้แล้วเนี่ย นี่ 60 60 70 สตางค์นะครับ เส้น 200 วันบอกว่า ตรงนี้นี่ ประมาณ 80 ตังค์เป็นขาขึ้นนะ เห็นไหม ปรับฐานขึ้น น้องแน้งน้องแน้งเส้น 200 โยก ขึ้น ย่อ ขึ้น ย่อ ขึ้น ย่อ ขึ้นอีกแล้ว นี่ขนาดงบไม่สวยนะ <laughs> นี่ขนาดงบไม่สวยนะ ดูเทรนซะก่อน ขึ้นย่อแบบสวยงามนะครับ NCL ไปต่อไหม นี่มันกำลังติดต้านตัวนี้อยู่ ติดต้านตัวนี้นะบาท69สตางค์ นะครับ แนวรับแรก บาท44ครับ นะครับบาท44นะแนวรับถัดมา บาท35สตางค์ครับ แนวรับถัดมา บาท26สตางค์ครับ แนวรับหลังพิงฝาบาท11สตางค์ นะครับ แล้วก็ บาท15สตางค์เนี่ยเป็นแนวรับหลังพิงฝาละ คือคุณถ้าคุณหลุดตรงนี้มามันก็เสียทรงไง เสียทรงไงนะครับ ถูกไหม เนี่ย แค่หลุดบาท26ก็เสียทรงแล้วแต่ถ้าหลุดบาท15นี่เสียหนักเลย เก็บอาการไม่อยู่เลยนะครับ แนวต้านแรก บาท62นะครับและบาท69ผ่านบาท69ไปไหนต่อเนาะ นี่มาทำลายกองนี้ก่อน นี่ ทำลายกองนี้ก่อนโหเขาติดกันมา ตั้งแต่ปี 2018-19 นะตรงเนี้ย นะครับทำลายกองนี้ได้นะ ยอดกองนี้ก็จะอยู่ประมาณ บาท85ครับ ทำลายได้ก็ขึ้นไปซัดข้างบนครับ นี่ครับ โซนนี้ก่อน ข้างบนนี้เยอะอยู่นะเยอะอยู่เลยติดกันมาหลายปีแล้วนะ นี่ นะครับ เดี๋ยวผมไล่แนวต้านก่อนนะ ประมาณนี้ครับ ผ่าน2บาทได้ก็วิ่งได้ไกลอยู่นะครับวิ่งได้ไกลอยู่เนี่ยมาชนกันตรงนี้เนี่ย ถ้าเคลียร์คนตรงนี้ได้นะขึ้นตรงนี้แล้วก็ย่อ แล้วก็ย่อประมาณนี้นะครับ มองแค่นี้ก่อนโหมอง7บาทเลยก็โหดไป เห็นไหมครับตรงนี้มันเยอะเนี่ยตรงนี้มันเยอะเยอะจริงๆเนี่ยเยอะจริงๆเนี่ยตรงเนี้ย นะครับ สรุปแผน NCL ครับ แนวรับแรกบาท44ตังค์แนวรับถัดมาบาท35สตางค์ แนวรับหลังพิงฝาผมให้บาท26สตางค์แล้วกันนะครับ ถ้าหลุดบาท26แล้วมาหลุดบาท15สตางค์แล้วบาท11สตางค์เนี่ยไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีนะเพราะคุณชูดไปจะถึง2บาทอยู่แล้วนะ ไปต่อดีกว่านะครับอย่าหลุดบาท44ก็พอนะครับ แนวต้านแรกบาท62แนวต้านถัดไปบาท69ครับผ่านกองบาท69เจอกันใกล้ๆบาท85สตางค์ก่อน นะ ผ่านตรงนี้เจอตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ซับแรงขายตรงนี้ก่อนนะครับ ตอนทะยานขึ้นไปช่วงบาท 85 ถึง 2 บาทมันจะไว ตรงนี้มันไม่ค่อยมีอะไรนะครับ พอขึ้นไปตึ้งพอเห็น 2 บาทกลางๆเนี่ยจะเริ่มชะลอตัว นะครับเผลอๆย่อแรงก่อนสักรอบหนึ่งนะครับ ค่อยกลับตัวขึ้นไปใกล้ๆ 3 บาท ก่อนนะประมาณนี้นะครับ ใกล้ๆ 3 บาทก่อนในแผน NCL นะครับ FC ทุนเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดมันหลุดบาท 26 ก็ส่งไม่ดีนะครับ ก็ วางแผนออกด้วยนะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องครับ ขอบคุณครับ